แล้วครับวันนี้มากินต้มอึ่งนะครับ นี่ครับ ดูครับ ไข่เป้งๆนะครับ สมใจอยากนะครับ วันนี้ อืม เดี๋ยวมา ชิมกันดูครับ ว่าอร่อยไหมไม่ได้แต่ผมปรุงแล้วล่ะครับ ว่า ผมใส่พริกเยอะนะ อืม อืม แค่น้ำพอแล้วอร่อยแล้ว โอ้ยเนี่ยครับ สดรส นี่ครับ ดูไข่ครับ อืม ดู เอาตัวไข่ก่อนเลยครับตอนนี้ <laughs> ยากมากครับ จะเอาคลิปแบบ กินเหมือนคนป่าหรือแบบคลิปธรรมดาครับ เอาธรรมดากันนี่ครับ ไข่ครับ อืม อืม อืมถ้าคนป่าครับ นี่ครับ เปื่อยครับ กินทั้งกระดูกครับ อืม นี่ครับ อืม ไข่ครับ ไข่นะครับ อืม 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 อืมคนป่า อันนี้ธรรมดาก่อน อืม อืม สุดยอดครับ อืม เอาตัวไข่ก่อน นี่ครับตัวนี้ก็มีไข่ครับนะฮะ เอาตัวแบบไม่มีไข่ ครับ กินให้หายอยากนะครับ อืม ผมว่า ผมไม่ถนัด ชำแหละกินครับผมถนัดกินแบบนี้แหละ อืม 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 ตัวนี้ผ่านแล้วครับทำความสะอาดท้องแล้วนะครับ ถึงกล้ากินครับ สุดยอดครับ อืม ดูฮะ อืม เนี่ย อืมอืม อะไรครับ อืม หัว สุดจัดครับ เนี่ยครับตัวไข่แล้ว นี่ครับ ถึงจะเล็กนะครับตัวไข่ครับ นี่ครับ ดูไข่นะครับ นี่ครับเพื่อนดูไข่นะครับ เป้งนะครับอืมผมขอกินแบบอร่อยๆแซ่บๆนะขอพริกเม็ดหนึ่ง นะครับอันนี้เป็นพริกที่ เป็นพริกแห้งครับก็ต้มกับอึ่งครับ สดไปด้วย ใส่กับข้าวนะ ดูนะ อืม อืมอืม อืม อืม อืมอืม สดน้ำมัน อืมไข่ยังเหลือ อืมอืม อืม โอ้ย สุดยอดครับเจอพริกไปลงเลยอือหือจังนะ อือหือ เหลือเยอะครับ ทำให้เพื่อนๆหายอยากแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวขอกินให้แบบอร่อยขออีกตัวหนึ่งนะ นะครับ จะเอาทั้งหัวหรือทั้งหาง หัวนะ อืม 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 อืมอืม อืม อืมอืม ฝากเป็นแค่นี้ก่อนนะครับ กินข้าวให้อร่อยก่อน <laughs> ต่อไปแล้วครับสวัสดีครับ